เอ ไอ คืออะไร เอ ไอ คืออะไร ใครบอกว่า เอ ไอ คือตัวนี้ทั้งตัวยกมือขึ้น ขอบคุณครับเอามือลง นะครับ เอ ไอ คืออะไร คำตอบสุดท้ายอย่าต่อรอง ห้ามต่อรอง เอ ไอ คือ สิ่งที่ไม่มีชีวิต เอ ไอ ไม่มีความคิด เอ ไอ ไม่มีความรู้สึก เอ ไอ ไม่รู้จักศีลธรรม เอ ไอ ไม่รู้จักเมตตาธรรม เอ ไอ ไม่รู้จักคุณธรรม เอ ไอ ไม่รู้จักจริยธรรมและที่สุด เอ ไอ จะไม่รู้จักคำว่าวัฒนธรรม ด้วยความเคารพ ถ้าเอาคำที่ว่านี้ไปถาม เอ ไอ มันตอบได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ เช่นถามมันว่า วัฒนธรรมคืออะไร เอ ไอ มันตอบได้เว้ย เออ ประเพณี คืออะไร เอ ไอ มันตอบได้ เออ ศีลธรรม คืออะไร เอ ไอ มันตอบได้ ทำไม ลุงหงอกจึงบอกว่ามันไม่รู้ มันก็ย้อนแย้งกัน เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นมากจะต้องรู้คุณสมบัติของ เอ ไอ